สาธุสาธุสาธุทีปาทุปาคันธมาราทินีอกิทานังพหุปุพังวรังปูเชมะทินีตัสวะสีติตัสสะปปจิโกวิรุโกมหาปัญโยธาเรนโตปิตกตยัง นิพพานังปรมังสุขังพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาทินังรัตนานังปูชังกโลมะโสถีภวันตุโอม สกเข งกาเมจรูเปม คิริสิขรตตาเต จันตลิเข วิมา เน ทีเประเท จคา เม ตารุวนะขหะเนเคหวัตถุมหิเขนเต ภุมมาจยันตุเท วา ชรธรวิสามียัคขะคันทพนา คา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาธวเมสุนัน ตุ อายัญจนกาโลอายัมพทัน ตา อายัญจนกาโลอายัมพทันตาอายัญจนกา โล อายัมพทัน ตา สาธุสาธุสาธุสุนันตุภนตุเยเทวาสังฆาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันอยู่บนสวรรค์ชั้นจากามภพหกชั้นในโสรสรูปภพสิบหกชั้นบนยอดเหวห้วยในวิมานและอากาศตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้นตนอยู่ในคงเขตประเทศไทย ตนอยู่ทั่วทุกหมู่บ้านตนอยู่ในพงไพ่และป่าไม้ตนอยู่ตามเฮือนซ่านและไหนาทุกแห่งตนที่สิงสถิตรักษาอยู่ในภาคพื้นแผ่นดิน อันมีแม่พระธรณีเป็นเขาตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ข้าขอ อัญเชิญ กับทั้งท้าวพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนท่านและพญานาคทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกลได้ยินเสียงผู้ข้า อัญเชิญแล้ว ขอจงได้เสด็จมาให้พรลูกหลานลูกๆนักเรียนโรงเรียนกีฬา ในงานปัจฉิมนิเทศในมื้อนี้ให้เขาอยู่สวัสดีมีชัยตลอดทุกที่ภาราตรีการก็ข้าเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สี สี สินทิพระพรบวรแวนวิเศษ อาติเลกานเตโชชัยยันตุภวัง ชัยมังคลังชัยมหามงคลปุนแปลงดีแต่งแล้ว พาขวัญแก้วยกย่อมามีทั้งท้าวพญาเสนาและอมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเรือลัง มาโฮมนั่งอยู่สนล้นตาสะอ่อนบุญหลายหลากบ่พัดทางไปไกล มาโฮมใจ สมเสื่อนย่อยกยืนมงคล ให้เป็นผลแพ้ สร้างธุระอ้างความดีรวมกันมากะทำละบาสี เพื่อให้เป็นมังคละดีอันวิเศษปารภเหตุแห่งมหามงคลมหาบุญอันบานแบ่งเฮาได้แต่งเททานบุญบันดาลทรงผลให้ ลุลาภได้สมดังปรารถนา ปุเพปุญญาตาสันนิวาธรรมโมภาสแพ้ความดี สามัคคีตั้งแต่งเป็นยอดแห่งเมธี จึงได้จัดประกอบพิธีบายศรีปัจฉิมสมโภชทุกฝ่ายมีแต่ความปราโมทสมซื่นปีดา ข้าจึงได้เชิญเทพยดาทุกสวรรค์สันฟ้า มาอวยพรให้ลูกๆนักกีฬา นักเรียนมีแต่ความนะสนซื่นงามล้นละลึงใสดี ให้เจ้านี่เล่นกีฬาเด่น เน้นระเบียบวินัยมีวิชาการก้าวไกล ใส่ใจคุณธรรมให้เจ้าท่านการมีจิตหาญกล้า อย่าสิได้เสื่อซาหีบเลี้ยงการเฮียนนายมือนี่นักเรียนหญิงชายก็มาพำพร้อมกันละอยู่สอนล้วนตาสะอ่อนเจ้าได้มานั่งล้อมอ้อมละอยู่ภาคขวาลาวันปัจฉิมนิเทศในมือนี่โคดและคู่เจ้าก็เอาใจใส่ซอยประคับประคองให้นักกีฬานักเรียนทั้งพอง มีแต่ความ จะ ลือ เน ละสา ย ยาสิได้เคอะเขินยามาเรียนรู้ ขอให้เป็นผู้หูในศีลในธรรม หูจักเป็นผู้นำทำตามถูกต้องเคารพความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ชาวราชพฤกษ์น้ำเงินแดงนั้นละพวกหมู่เดียวกัน หูครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่หูการมาการไปมีทรงมีวาน ให้พวกเจ้าฉลาดสมปรารถนา ยึดพระรัตนตรัยเป็นสารณะสม ปัญญา ชู เน ละให้เจ้าท่านคุณมันเพียรเข้าไว้ให้เจ้าเอาใจใส่การส่วนการเฮียนให้เจ้ามีความเพียรกีฬาศึกษาค้นคว้า สำเร็จการศึกษาด้วยความบ่ประมาทให้เจ้าฉลาดสมเป็นผู้นำสา ย เอ้ย ให้ลูกๆนักเรียนนักกีฬาโรงเรียนนักกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้จงประสมพบพานแต่ความสุขเกษมสำราญอยู่ทุกเมื่อทุกการอยู่ทุกวันทุกยามทั่วทุกตนทั่วทุกคนละตราบจิรติที่การหึงยาวนานสืบต่อไปก่อนผู้ เถิน มาบัดนี้บุคลากรคุณครู นักเรียนโรงเรียนกีฬาคณะญาติพี่น้องผู้เกี่ยวข้องเจ้าพงษา รวมกันมาซอย เสื่อนจิตละลุ่นลืมใสดีจึงได้จัดประกอบพิธีบายสีปัจฉิมสมโภชทุกฝ่ายมีแต่ความปราโมท สมเสื่อนปีดาจึงได้จัดหาพานบายสี วิจิตรบรรจงดีสีสัมผั ตั้งเหนือ แท่นบูชาจึงได้ขวนขายหาสามผ้าอาหารมีทั้งหัวมันและหัวเผือกเลือกเอาได้แม่นมังงัวจนโจนั่นละแม่นหมากข้าวซ่อมแต่งไว้ล้อมเลียนผ้ามีทั้ง กา กุลาไก่ตัวผู้ แต่งใส่ตวงสวยรวยงามอวยหวยเลือดแล้วลองก้องแก้วใส่ผ้าขวาลาสามผ้าอาหารมีหลายหลาง หาได้มา ประมวล มานะแต่งใส่ผ้า ปะไว้ถึงเสื้อตั้งละแม่นเมื่อยามดี มีละสี ละสาย สี ละสาย โอ้ย มาบัดนี้เพิ่นจึงได้ไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาดมาจากสำนักพราหมณ์เชตวันมานั่งอาจเอื้อนละเสือ ความ ว่าละสี สี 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 เมื่อนี้ละเป็นเมื่อสันวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตะช่วง ประสิทธิโยคพร้อมลักขณาคอยผู้เตอก็จึงได้มาสู่คอยผู้ผู้ก็จึงได้มาหาตามภาษีภาษาคอยนี่เป็นผู้เฒ่าหูสร้างเว้ากล่าวซึ่งขวา ว่า มาพลัญญาสาเชิญเอาขวัญอ่อนลา ทารกาน้อย อ่อนเสือ ละเย โอ้ย เสือเอาขวัญทอนเท้า เชิญเอาขวัญทอนเท้าให้ไว้เฝ้า ให้เต้า มาให้เต้ามา ยเด้อว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยข่อยจักเชิญเอาขวัญอ่อนน้อยลาอ่อนตีนแดง เชิญเอาขวัญนางแพงให้ด่วนมายาสาเชิญเอาทั้งขวัญขันหาขวัญตาคิ้วกองกอง ละขวัญโอ้ย โอ้ย ขวัญเจ้าพัดกะละแมนภาคบ้านโอ้ยนานแล้ว ให้เต้า มา ให้เต้ามา เด้อว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย มาเยอะขวัญเอ๋ย ปาดว่าหัวเตือนหา เม ละสา โย โอ้ย ละต้นปี ใหม่แสงอาทิตย์ประแทงใหม่แม่งขี่ให้ประแทงตอมนะฟังเสียงนกน้อยห้อง นกน้อยห้องละกี่กลางสาลิกาเขาคันละอ่อละแอเสียงละส่วนกันดินเมื่อนอนเมื่อนอนสิงาคมเจ้ากวยคม นะโอ้โอ้โตยมันสิว่า ว่าหาโอ้ยละโอ้ ย มาแล้วนะขวัญเอ๋ยว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย สามสิบขวัญก็ให้มานิมนต์เฮาเก่าสิบขวัญก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เหนือในขี้ทั้งขวัญแข็งก็ให้มาสมแข็งอยู่ลีลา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 ทั้ง ขวัญขาก็ให้มาสมขาอยู่ลีลาลีลาลีลันขวัญเที่ยวกลางคืนอยู่นำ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 เนื้อเนื้อว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยขวัญผู้เป็นกากนั้นนะให้เจ้ามาอยู่เว้นไว้ขวัญผู้เป็นวัดและเป็นไอ ให้เจ้ามานิมนต์เฮามีทั้งขวัญผู้เฒ่าเฒ่านั้นนะให้คอยสาไม่คอนเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 เด้อว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย อันว่า นะ บันวน้ำนะเพียงโอ้ย ให้ขวัญลูกๆนักเรียนนี่ละคอยยังมาเยอะบัดว่าน้ำเอียงฟังให้ขวัญลูกนักเรียนนี่ละคอยลอยบัดว่าน้ำท่วมภูท่วมดอยขอให้ขวัญนักเรียนเฮานี้ ละขี่เหือไม่อยู่ละลมพัดสี ละเกี่ยวเกี่ยว ละเกี่ยวเกี่ยว เนี่ย โอ้ยขวัญลาให้เต้ามาให้เต้ามา เดินเด้อบาดว่าฮอนละเดือนหก ละฝนนี่ตกลงมาอยู่ที่จนละขวัญเจ้านี่จากสิไปอยู่สุนละสายข้าเฮือนใต้ปองล้อผู้ใดเด ละขวัญ เอ้ยขวัญเจ้านี่จากสิไปยืนยืดยืด โอ้ยเงินเยา เถินผู้ใดนั่นแหละนะ ขวัญ เอ้ย บ้านว่า ละเดือน ฝนนี่ตกลงมาอยู่จีจนเสียห้ำโกนนกไม้แก่นละแสงสาขาหักไม้ใบหญ้าว่าปงเขียว ฝูงหมูผูปลาเต้นลงสมวังแม่น้ำไม้ปลากระบุฟาดก้อนเสี้ยวอ่าวจมูกขาว ลมภาษีเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า ฟ้าผัดหามวยเม็ดละฝูงกระทาข้องขันสนันดงคงดาวตกแต่ข้าวไก่เนื้อคณะสัตว์ม้วนมากขวัญเจ้าพลัดภาคบ้านหวยนานแล้ว ละให้เต้า มา ละให้เต้ามา นา ขวัญเจ้าโนโดดหอไปเที่ยวเล่นเส้นทางข้าแต่มวนโอ้ยโคตรเจ้าค่อยผินห่วงเป็นห่วงเด้นอขวัญเจ้าโนไปย่างห่างโลตัสสุนีขวัญพัดหนีไปเที่ยวเสือสินค้าอยู่เซเว่นหน้าร้านบิ๊กซี ร้านสุนีของถมอยู่ถนนคนเดินตามตลาดนัดวัดแจกยามแลงก็ให้มาสาเมื่อนี้วัน นี้ ว่ามาเยือ ขวัญ ขวัญเจ้าน้อปีนข้ามหัวโดดเลี้ยนหนีก่อนเวลาขวัญเจ้ามาเข้าแถวหน้าเสาธงบ่ทันมัวขวัญ คำเคลื่อนไปเที่ยวกินซาบัวอยู่ทางใดเด้ น้องเง ละขวัญเจ้าไปมัวเล่นอยู่สถานที่บันเทิงบันเทิงมวนเลื่องเลื่องก็ให้มาสามือนี้วัน นี้ มาค้นคว้าหาความจริงละมาเฮียนมาหัวยามยังน้อยให้เจ้ามันหูเฮียนคุณละบนเฮามีสิหยุดสูงเพียงฟ้า มาสมาคมมามาฝึกซ้อมกีฬาสุแลงเศร้าขวัญนักเรียนเฮานี้ละมาฮอดแล้วให้สงบมันคงก่อนถอน จงว่ามีศรัทธามีระเบียบวินัยให้รักษาความจริงให้เจ้านิ่งสุขุมนะฝูงชนหุ่มเสือถือผู้แน่ ดู ละหรือจงรักภักดีมีเอกภาพตราบต่อเท่าถึงชีวังจงว่าเป็นพลังนำวัยรุ่นยุคใหม่ให้อนุรักษ์ นี้ให้อยู่ เป็นไอดอลขวัญใจคนทั้งหลายนั่นแหละนะขวัญเอ๋ย คันว่าขวัญเจ้านี่มาฮอดแล้วแก้วแก่นในสดสีในเด้อบารมีสดใสพองละไมละมุนเนื้อเจ้าผู้เฮือสำเภาแก้วสีน้ำแนวหมดทุกส่วนล้วนแต่ผู้นำกล้ามีอำนาจเดชหารผู้แน่เด้อนอนหลับให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้คำคาลานเอ ไหลเข้าบ้านรวยล้นเป็นเศรษฐีผู้แน่เด้อ สอบอันใดต่อแต่นี้ก็ให้ผ่านมาอย่ามีมา ไกลมาทำให้เจ้า สา ยเออ สายเออ โอ้ ย ยนนา ว่า ฝ่ายเส้นนี้ละได้มาจากพระอินทาธิราชเล่าละประทานลงมามาสูตรขวัญนักกีฬานักเรียนน้อยนาหาดเดียระดาดด้วยเงินทองทั้งเขาของดูหลายหลากคันละบ่อืดบ่อยากคันมีละนานานาสัพพสันละทวงสิ่งทุกทวนที่อนันตังทั้งผ้าขวางบ่ละบวนละกะตกแต่งแล้วตกแต่งแล้วจึงย่อมา เนี่ยละว่าแล้วนั้นก็จึงบายเอาไฟ อ้อมแก้วละโอ้ โอ้ย โอ้ย เด้อคุณคุณดีความงามดูอาจผูกขวัญลาดแขนหลานว่ามาเยอะคันว่าฝ่ายเส้นนี้ก็มีค่าพันคำคุณครูเอ๋ยนักเรียนเอ๋ย คันเป็นผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญนักเรียนลูกๆนักเรียนนี่มาก็มาเยอะคันเป็นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญคณะคุณครูเฮานี่ละอยู่แล้วละมาทุกหมู่ทุกองค์ มาทุกตนทุกคนก็ ละโอ้ เถิด เนี่ยว่าแล้วนั่นตั้งแต่แหกตั้งแต่ในกาละเมื่อนี้นี้เมื่อนา ขอให้ขวัญคณะคุณครูนักเรียนเฮานี่อย่าได้ถอยสาเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันให้เจ้ามันปานงามเขากวางมันให้เจ้ามันปานข้างหมูถอกเทือนมันให้เจ้ามันปานเครื่องสร้างห่วงมันให้เจ้ามันปานปูนสร้างล้อมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลานสูงเทียมอาจเขาเสมียนใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้านี่อย่าได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญเจ้านี่อย่าได้กลอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเผาอย่าได้เท่าเก่าเสียสี ให้ขวัญคณะคุณครูนักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ ละมีตั้งแต่อายุวันนัง สุขังพลังขอให้ตั้งเที่ยงมา ดอนทา จงเจริญขันดอนทา จงเจริญนี่โอ้ย นา ว่าแล้วนั้น สวงสะเด้อผู้ใดอกหักเศร้า เศร้าสะเด้อผู้ใดป่วยถือสะเด้อคุณครูนักเรียนผู้ซื้อหวยรวยสะเด้อพวงเจ้า ให้บุญของ ผู้ สุคุณพระลาสาง จงเจริญ พระลาสางจงเจริญบุญภาวะ เอิน โอ้ย ละเดิม สาธุ สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตตานันจเตชิระขังพันธามิสัพพโส โสอัตถระโตสุกิโตวิโรโนพุทธศาสนิอโรโคสุกิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิ พระพุทธังยอดแก้วพระธัมมังยอดแก้วพระสังฆังยอดแก้วพระพุทธเจ้าสวดให้แล้วปริเสวามิปุริโสโนระอังกิยังอุอะมุมะมุนมะมหามุนมังนาชาเลติปุญ พุทธาสามิ ปุญญาเทตินาชาเลติอรหังสุสินาโสนะโมพุทธาจะนะมาปะทะจะปะกัสสะเอวังโหนตุเอวังโหนตุขอให้คณะคุณครูนักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้เป็นจงเป็นผู้อิ่มบุญอิ่มลาภบ่อึดบ่อยากไปบ่ข้ามาบ่คล่องพาแพ้ ศัตรูชนะฝูงมารมีบุญญาบารมีเงินและนองกองไหลหล่นกินบ่บกจกบ่ลงอยู่ซุ่มกินเย็น คุณครูโค้ชที่พาลูกๆนักกีฬาไปแข่งทางใดก็ตามให้ชนะ ให้ชนะทุกหม่องว่าซั่นเถาะ แล้วก็ ลูกๆนักเรียนที่จะไปศึกษาต่อก็ให้สอบได้ติดง่าย ผู้ใดสิไปค้าไปขายก็ให้ร่ำๆรวยๆยิ่งๆยิ่งๆขึ้นไปสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกตนทุกคนจงทุกประการก็ข้าเถิด
สาธุ